อะไรอ่ะ
เปิดอะไรอ่ะ
ไม่ได้เปิด
มั่นใจนะ
เออ
ออกมาเลยออกมาเลย เอาโทรศัพท์มาดูเดี๋ยวนี้
อะไร
เปิดอะไร
เขาไม่ได้เปิดอะไร
ไม่เชื่อไม่ต้องมาโกหกเลย
อะไร
เอาโทรศัพท์มาดู
แล้วมาดูโทรศัพท์เขาทำไม สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับทุกคนวันนี้นะทุกคนปอนก็จะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์อีกแล้วนะครับที่จริงไม่ได้แกล้งนานแล้วนะทุกคนประมาณ สี่ถึงห้า คลิปละก็เกือบเกือบสองอาทิตย์นะฮะทุกคนพอดีว่านะฮะช่วงนี้พี่อานนท์เขาบ่นว่าเขาเครียดมากนะทุกคนปอนไม่รู้ว่าเครียดเรื่องอะไรนะฮะปอนก็จะมาทำคลิปสนุกๆนะฮะเพื่อที่จะคลายเครียดปอนได้ของเล่นมาใหม่ทุกคนทุกคนงงป่ะว่ามันคืออะไรคือลำโพงบลูทูธทุกคนเห็นปะ โหอันใหญ่อะอย่างใหญ่อะดู สูงเท่าไหร่เนี่ย เท่าแขนอะโดยการที่ปอนจะเชื่อมลำโพงบลูทูธไว้กับมือถือของปอนนะฮะแล้วก็ดูหนังผู้ใหญ่ในห้องน้ำนะฮะแล้วเราจะเอาลำโพงตัวนี้นะทุกคนเอาไว้ในห้องนอนนะฮะแล้วก็พี่อนนท์ก็อยู่ในห้องนอนนึกภาพออกป่ะทุกคนแล้วถ้าเขาได้ยินเสียงว่าเราดูหนังผู้ใหญ่อยู่เนี่ยตับตับตับเนี่ยทุกคนเออคลิปนี้นะทุกคนอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะครับก่อนไปดูคลิปนะฮะปอนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนโอเคทุกคนอีกประมาณอีกประมาณสี่สิบนาทีปอนก็จะออกจากบ้านไปรับพี่อนนท์ที่ทำงานนะครับ ทุกคนก่อนไปดูคลิปนะฮะวันนี้ปอนมีอะไรจะให้ทุกคนดูนะฮะก็เป็นสมาชิกใหม่ในบ้านของเรานะอยู่ไหนนะ โอ้ เต้อยู่ไหนเอ่ย ไม่มี อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเนี่ย ทุกคนตอนนี้น้องหายกาฟิลทำอะไรอ่ะโอ้ทำไมมาอยู่ตรงนี้ครับคนเก่ง เบานี่ลูก เบานี่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ลูก นี่นะฮะทุกคนคือปอนไปได้น้องแมวมาหนึ่งตัวนะฮะแมวตัวนี้เป็นแมวที่พี่อานนท์สั่งซื้อมานะฮะน้องมีอายุสองขวบนะฮะเบานี่ เพิ่งเข้ามาอยู่ในบ้านได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะฮะน้องยังกลัวอยู่เลยนะฮะสังเกตจากน้องซ่อนแอบนะฮะน้องแอบกาฟิล โอ้ย เนี่ยฮะน้องแอบพี่ชายนะฮะพี่ชายก็ซนเหลือเกินนะฮะทุกคน เนาะอายุสองขวบนะฮะน่าจะเป็นน้องกาฟิลประมาณ สี่ห้า เดือนนะทุกคน คือพี่อานนท์นะฮะทุกคนเป็นคนซื้อน้องมานะฮะแต่ก็บอกให้ปอนไปเอานะฮะคือพี่อานนท์ยังไม่ได้เห็นตัวจริงน้องเลยนะฮะพี่อานนท์เห็นแค่ในรูปเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าพี่อานนท์เห็นน้องเนี่ยเขาจะมี reaction ยังไงด้วยนะครับน้องเป็นพันธุ์ Scottish Fold นะฮะทุกคน หูพับ ตอนนี้ดูเหมือนน้องก็อยากจะออกไปข้างนอกเนาะ แต่เนี่ย <laughs> กาฟิลอย่าดุน้อง เอาจริงๆคือกาฟิลเนี่ยเขารักน้องมากเลยทุกคน กาฟิลแค่อยากเล่นกับน้องนะ แต่น้องดูเหมือนน้องก็กลัวกาฟิลอยู่นะฮะ ดูน้องแอบย่องย่อง อ่า บาวนี่ บาวนี่อย่าไปไหน กาฟิลอย่าเดินมาหาน้องนี่นะฮะ น้องแบบยังกลัวกาฟิลอยู่เห็นไหมมีการขู่ด้วยนะฮะ อ่า ก็อาจจะต้องรอให้น้องปรับตัวนะฮะทุกคน แล้วก็มีกาฟิล <laughs> เดินตามน้อง กาฟิล ดูทุกคนดู กาฟิล บาวนี่ลูก จะกัดกันไหมเนี่ย ถ้าทุกคนมีวิธีทำให้แมวสองตัวเนี่ยสนิทกันไว้นะฮะทุกคนคอมเมนต์บอกปอนหน่อยนะทุกคน คือปอนไม่เคยเลี้ยงแมวสองตัวพร้อมกันเลยเว้ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นน้องหน่อย มานี่ลูก น้องเป็นตัวเมียนะครับ น่ารักมาก เห็นไหม อ่ะ ตอนนี้เริ่มแบบอยู่ใกล้กาฟิลแล้วไม่ขู่ รู้สึกจะเป็นกาฟิลนะฮะที่กลัวน้องเนาะ รู้สึกสงสารกาฟิลอยู่เหมือนกัน คือกาฟิลเป็นแมวที่ใจดีมากนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวปอนจะไปรับพี่อานนท์กลับมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
Two hours later.
นี่ทุกคนโฉมหน้าคนเจอลูกสาวครั้งแรก
ทุกคนมันน่ารักมากๆเลยอ่ะ
เป็นไง ไปอุ้มมาดีเร็ว อุ้มลูกมาดิ
มานี่ลูก มาแนะนำตัวก่อน สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแมวเบอร์
โอ้ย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 
แมวยูทูบเบอร์ น้องยังไม่นิ่ง
น้องยังไม่ชินนะ
ตอนนี้น้องยังไม่ชินนะครับทุกคน ก็คือน้องชื่อน้อง
น้องอะไร
น้องบาวนี่นะครับ น้องบาวนี่มาแนะนำตัวหน่อย
ตั้งแต่พี่พี่วันนี้บาวนี่จะนอนห้องนี้ใช่ไหม
ใช่ วันนี้ให้พี่บาวนี่นอนห้องนี้ก่อนนะครับ
โอ้เดี๋ยวจัดห้องนี้เป็นห้องบาวนี่เลยเนาะ
ใช่ ตอนนี้คือบาวนี่กำลังตื่นนะครับทุกคนแบบก็ยังไม่ชินนะครับผม แต่ต่อไปเนี่ยน้องบาวนี่จะชิน
อืม
หรือว่าใครมีวิธีที่ทำให้น้องแบบอ่าชินกับสถานที่ใหม่นะครับ ก็แนะนำในคอมเมนต์พี่อานนท์มาได้นะครับผมไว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 
อ่ะปล่อยดิ
ปล่อยก่อนนะนี่หลบเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวหา
ไปละ มานี่ลูก
ตอนนี้อาจจะหาที่หลบก่อน อะไรเนี่ย
บาวนี่อ่ะพอละทุกคนดู เอาอีกแล้ว นี่หอมออกได้กันเด้อ
นี่นี่เอามา
ไม่ออกแล้ว
เขาเข้าแบบนี้ก็เริ่มออกมาเริ่มแบบตอบสนองต่อเสียงแล้ว นี่ไง ครับ ใครอยากตามบาวนี่กับกาฟิลก็ไปตามได้ที่ IG นะครับ อานนท์เนี่ยจะถ่ายรูปบาวนี่กับกาฟิลเนี่ยแมวสองตัวเนี่ยถ่ายลงตลอดเลยนะครับ แต่ว่าหมาหมาอีกสามตัวเนี่ยก็คือมันไม่นิ่งเลยนะมันไม่รู้ว่าจะถ่ายรูปจะให้ทุกคนดูยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ขอเวลาให้บาวนี่ปรับตัวกับบ้านใหม่ก่อนนะคะ มานี่มานี่
น่าป๊าป๊านอนแล้ว
นี่ นี่
ไม่สนจ้ะ
ไม่สนเหรอ
ที่ไม่สนใจ
อืม
เอาจ้ะเอาจ้ะ
อืมกาคอก็ได้ ออกมาแล้ว
<laughs> อ๋อน่ารักเด้อ
One hour later.
บี ทำไรอ่ะ
อะไร
อ่านอะไรอ่ะก็ไปเข้าห้องน้ำเด้อ
เออ
แว่นเขาอยู่ไหนอ่ะเขาจะเล่นมือถือ
ไม่รู้เอาแว่นไปไว้ไหนล่ะ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้ปอนอยู่ในห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแกล้งนะฮะโดยการที่ปอนจะเปิดหนัง เอ่อผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็ให้มันเป็นดังอยู่ที่ลำโพงบลูทูธนอกห้องแล้วทุกคนเราจะมาดู reaction ของพี่อานนท์นะฮะว่าเขาจะว่ายังไงนะครับเดี๋ยวปอนขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนนะทุกคน เชื่อ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูในนี้นะ เชื่อมบลูทูธ เตรียมไปนะครับ ปอนเชื่อมโทรศัพท์ อะไรอ่ะ
เปิดอะไรอ่ะ
ไม่ได้เปิด
มั่นใจนะ
เออ
ออกมาเลยออกมาเลย เอาโทรศัพท์มาดูเดี๋ยวนี้
อะไร
เปิดอะไร
เขาไม่ได้เปิดอะไร
ไม่เชื่อไม่ต้องมาโกหกเลย
อะไร
เอาโทรศัพท์มาดู
แล้วมาดูโทรศัพท์เขาทำไม
เอามาดูเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องมาแถ
เขาเปิดอะไร
เขามีหลักฐานเต็มเต็มเลยจ้า เต็มสองรูหูเลยจ้า
ไหนหลักฐานอะไร
เต็มสองรูหูเลยจ้า
หลักฐานอะไร
เชื่อมต่อบลูทูธได้ป่ะ
เอาเหรอ
ออกมาเต็มเต็มเลยนี่จ้าสองรูหูเลยจ้าบนหัวเลยจ้า
ไหน ไหนอะ
แหม
เสียงอะไรอะ มาดังตรงนี้อะ
ก็ตัวเชื่อมบลูทูธนี่
เขาเชื่อมตอนไหน
น่าอายมากทำอะไรไม่ระวังทำให้ผัวรู้
ได้เลย ขายหน้ามากเลยอ่ะ
แหมจับดูก่อนแข่งกำลัง
ขายหน้ามากเลยอ่ะ
จับดูก่อน ไปเลย
ทำไม ไป
ใส่ไม่ดีนึกว่านึกว่านึกว่า
โอ๊ย ที่จริงก็ดูจริงๆอ่ะ
มีอารมณ์เหรอ
ไม่มีแล้ว
มีอารมณ์เหรอ
โอ้ยอย่ามายุ่งกับเขา
มีอารมณ์เหรอมามา